สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสะพานสายรุ้ง รายการที่จะเป็นสะพานเชื่อมโยงคุณผู้ชมสู่เรื่องราวของครอบครัว การเรียนรู้ และการพัฒนาภายในของมนุษย์ เพื่อสร้างสังคมอุดมสุขให้เด็กๆได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ คุณผู้ชมคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน กาลเวลาทำให้หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่อง การสัญจรไปมาบนท้องถนน หรือแม้กระทั่งการแต่งกาย แฟชั่นในปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามาเร็วเคลมเร็วซะยิ่งกว่าประกันอีกนะคะ จนบางครั้งหลาย ๆ คนที่วิ่งตามกระแสของแฟชั่นอาจลืมไปแล้วว่า วัฒนธรรมการแต่งกายของไทยเรานั้น สวยงามไม่แพ้ชาติไหนในโลก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงห้องเรียนนอกแบบค่ะ ห้องเรียนของเราในวันนี้อยู่กันที่นี่ค่ะ หอรัศดากรพิพัฒน์กับพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ เขาว่ากันว่าภายในมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชุดประจำชาติไทยอยู่มากมายเลยทีเดียว และตอนนี้น้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กก็รอคุณผู้ชมอยู่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่ราฟ เป็นภัณฑารักษ์ประจำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แล้วก็ตึกที่น้องๆยืนอยู่นะคะ สร้างมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปี 2413 เดิมทีเนี่ยพระองค์ท่านสร้างเพื่อให้เป็นกระทรวงการคลังนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าพระคลังมหาสมบัติ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์เมื่อประมาณปี 2547 ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูข้างบนนะคะว่ามีอะไรบ้าง
พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตั้งอยู่ที่หอรัษฎากรพิพัฒน์ค่ะ อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกริมกำแพงพระบรมมหาราชวังด้านทิศเหนือ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ มุ่งหวังให้เป็นแหล่งความรู้ที่ยั่งยืนเกี่ยวกับผ้า ตลอดจนประวัติศาสตร์เครื่องแต่งกายของไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงปัจจุบันค่ะ
อันนี้เป็นห้องแรกนะคะ ชื่อห้องราชภัสตราจากผ้าไทย ชุดที่น้องๆเห็นทั้งหมดเนี่ยคือเป็นฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าดูผ้านะคะน้องๆดูผ้าดีๆ จะเป็นผ้าที่ทำมาจากผ้าไทยทั้งหมดนะคะ อย่างองค์ด้านหน้าของน้องเนี่ยนะคะ หรือชุดทางด้านหน้าของน้องเนี่ยค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ชุดนี้เป็นชุดที่พระองค์ท่านทรงเมื่อ เสด็จเยือนประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ในครั้งนั้นพระองค์ท่านทรง2ครั้ง แล้วก็ทรงที่ประเทศไทยอีกประมาณ2ครั้ง ฉลองพระองค์หรือชุดที่น้องๆเห็นเนี่ยพระองค์ท่านไม่ได้ทรงแค่ครั้งเดียวแล้วก็เก็บนะคะ พระองค์ท่านเนี่ย บางครั้งเนี่ยจะทรงหลายๆครั้ง แล้วก็ฉลองพระองค์ทั้งหมดนี้ที่เห็นว่าเป็นผ้าไทยเนี่ย ถ้านึกดูดีๆน้องน่าจะเกิดไม่ทันเมื่อประมาณ40ปีที่แล้วผ้าเหล่านี้เนี่ย คนไทยเนี่ยเขาจะไม่ใส่กันแล้ว เพราะว่าเขาจะคิดว่าเป็นผ้าที่ ชาวบ้านหรือว่าคนใช้เนี่ยใส่กัน แต่ว่าพอพระองค์ท่านไปเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดเนี่ยพระองค์ท่านเห็นว่ามีความสวยงาม พระองค์ท่านก็เลยนำมาตัดเป็นฉลองพระองค์ แล้วก็การที่พระองค์ท่านนำผ้าไทยเหล่านี้มาใส่เนี่ยก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับชาวบ้าน ลองนึกดูนะว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนทอผ้า แล้วเห็นว่าสมเด็จพระราชินีเนี่ยใส่ผ้าของเราดีใจไหม พระองค์ท่านก็ทำอย่างนี้เพื่อให้กำลังใจ แล้วก็เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีรายได้จากการขายผ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทผ้าของไทยเราด้วย องค์นี้จะเห็นว่าเป็น ชุดของผู้ชาย ซึ่ง เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงๆที่พี่เอามาจะแสดงไว้ให้ดู คือนอกจากที่พระองค์ท่านเนี่ยจะทรงฉลองพระองค์ที่เป็นผ้าไทยด้วยตนเองแล้วเนี่ยพระองค์ท่านยังให้พระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆเนี่ยได้ทรงผ้าไทยด้วย อาทิเช่นฉลองพระองค์องค์นี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เป็นผ้าไทยด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทั้งคู่นะคะ แล้วก็องค์ขวาสุดของน้องตรงนี้นะคะ ถ้าดูดีๆ ถ้าดูผ่านๆก่อนค่ะ ถ้าดูผ่านๆจะคิดว่ามันเป็นการปักด้วยลูกปัด แต่จริงๆแล้วลองมองดูดีๆ มันคือเกิดจากการเขียนสี โดยการใช้สีเนี่ยแต้มลงไปบนชุด อันนี้ไม่ใช่การปัก อันนี้เกิดตัดเย็บจากผ้าแพรวา เดี๋ยวจะได้เห็นว่าแพรวาจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นยังไง เขาจะมีลักษณะเหมือนผ้าคลุมไหล่ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะเอาไว้ใช้ใส่เหมือนสบาย แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็พระราชทานคำแนะนำก็คือให้คำแนะนำกับชาวบ้านว่า ลองทำแพรวาให้มีขนาดกว้างขึ้นเพื่อที่สามารถนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อหรือเป็นอย่างอื่นได้ง่ายเพื่อให้เขามีรายได้มากขึ้นและอันนี้เป็นผ้าอีกชนิดหนึ่งมองตรงๆเห็นไหมตรงด้านบนจะมีผ้าเป็นลักษณะแถบอันนี้เป็นผ้าจก ผ้าจกก็คือถ้านึกภาพง่ายๆเป็นผ้าซิ่นของคนต่างจังหวัดที่จะเห็นเป็นผ้าซิ่นแล้วข้างล่างเนี่ยจะมีแถบผ้าอันนั้นก็คือเรียกว่าตีนจก พระองค์ท่านก็นำตรงส่วนตีนจกตรงนั้นเนี่ยมาตกแต่งเป็นฉลองพระองค์ อันนี้เป็นชุดราตรีค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่เช่นเดียวกันแต่ว่าตกแต่งตรงแขนเนี่ยด้วยขนนกกระจอกเทศอันนี้พระองค์ท่านทรงเมื่อเสด็จไปประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเราไปห้องนู้นต่อห้องนู้นเป็นห้องชุดไทย
ห้องจัดแสดงที่ 1 ราชภัตราจากผ้าไทย และห้องจัดแสดงที่ 2 ไทยพระราชนิยมนี้ เป็นการจัดแสดงฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนผ้าและเครื่องแต่งกายในราชสำนักค่ะ โดยห้องจัดแสดงที่ 1 ราชภัตราจากผ้าไทย จัดแสดงฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นักออกแบบทั้งไทยและต่างชาตินำผ้าไหมไทยมาใช้ในการตัดเย็บ และห้องจัดแสดงที่ 2 ไทยพระราชนิยม จัดแสดงฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆ ที่ทรงในการโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ ที่ต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อ ชุดไทยพระราชนิยม และเป็นต้นแบบชุดประจำชาติของสตรีไทยในปัจจุบัน ถือเป็นการเผยแพร่และสืบสานการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ไทย ให้เป็นที่รู้จัก และสร้างความประทับใจแก่ผู้พบเห็นทั้งในและต่างประเทศค่ะ
ห้องต่อมานะคะ ห้องนี้ชื่อห้องไทยพระราชนิยมนะคะ จะจัดแสดงฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เป็นชุดไทยอย่างที่น้องๆเห็นทางด้านนี้เป็นชุดไทยจักรี แล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยจะมีฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านเนี่ยอีกหลากหลายรูปแบบมากเลย แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะให้น้องไปดูวิดีโอในห้องถัดไปก่อน
หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพุทธศักราช 2503 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆในทวีปยุโรป ทรงพระราชดำริว่าสตรีไทยยังไม่มีเครื่องแต่งกายที่แสดงความเป็นชาติเหมือนสตรีชาติอื่นๆ เช่นสารีของอินเดียหรือกิโมโนของญี่ปุ่น ฉลองพระองค์ชุดไทยซึ่งใช้ผ้าไทยทั้งหมดแสดงให้เห็นพระอัจฉริยภาพในการสร้างสรรค์และสืบสานธรรมเนียมการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นชุดไทยประจำชาติของสตรีในปัจจุบัน
อย่างที่น้องๆเห็นนะคะ ในห้องนี้จะเป็นฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งในห้องนี้จะมีชุดไทยทั้งหมด 8 แบบ แต่ว่าจะมี 1 ชุดที่ไม่ใช่ชุดไทยพระราชนิยม ก็คือชุดทางด้านซ้ายของน้องนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดไทยแบบผสมผสาน แต่ว่าก็เป็นลักษณะที่นำรูปแบบการแต่งกายแบบไทยเข้ามาผสมผสานเช่นเดียวกัน อย่างที่เห็นข้างล่างจะเป็นเหมือนโจงกระเบน แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือใช้เทคนิคการตัดเย็บ ให้เป็นลักษณะเหมือนกางเกง แต่ว่าก็คือยังคงรูปแบบของโจงกระเบนเอาไว้ มานี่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  ตู้แรกนะคะที่น้องๆเห็นตรงนี้จะเป็นฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยบรมพิมานจะมีลักษณะยังไงก็จะมีคอตั้งแขนยาวด้านหน้านะคะจะเป็นจีบ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเอาผ้าสบายเนี่ยมาห่มทับชุดไทยบรมพิมานปุ๊บชุดไทยบรมพิมานเนี่ยก็จะกลายเป็นชุดไทยศิวาลัยแล้วก็องค์ต่อมาอันนี้ เป็นจำได้หรือเปล่าเมื่อกี้ดูวิดีโอไปแล้วชุดไทยจักรพรรดิจะเป็นชุดไทยชุดเดียวที่ไม่ได้กึ่งสำเร็จรูปเพราะว่าด้านในเนี่ยน้องยังต้องห่มผ้าสบายแล้วก็ห่มทับด้วยผ้าสะพักผ้าสะพักก็คือผ้าที่ห่มทับผ้าสบายอีกทีที่น้องเห็นที่มี ปักประดับสวยงามอันนี้เรียกว่าสะพัก แล้วก็ข้างล่างก็คือจะเป็นจีบหน้าอันนี้จะค่อนข้างเป็นแบบ ต้องมาสวมใส่เอง ยังไม่ใช่สำเร็จรูป แล้วก็ตู้นี้ จะมีการปักประดับค่อนข้างเยอะนิดนึงอันนี้จะ นี่ชุดนี้ที่พี่บอกคือชุดไทยศิวาลัย มันจะรูปแบบเหมือนกับไทยบรมพิมานเลยแต่แค่ว่าเราเพิ่มผ้าสบายเนี่ยทับเข้าไปอีกทีก็จะเรียกว่าศิวาลัยแล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่ถามว่า มีแขนหมดเลยทุกชุดชุดนี้เป็นชุดหนึ่งที่ไม่มีแขนชุดนี้เรียกว่าชุดไทยดุสิต อันนี้ไว้ใส่เวลางานกลางคืนหรือว่างานที่ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึง ก็คือในคณะทำงานของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะมีทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ช่างตัดเย็บ แล้วก็ดีไซเนอร์ช่วยๆกันออกแบบให้เป็นชุดไทยทั้งหมด8แบบหรือบางทีอาจจะรู้จักในชื่อชุดประจำชาติก็ได้8แบบ
สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม เป็นเสมือนสมบัติตกทอดทางชาติพันธุ์มาช้านาน ตั้งแต่มนุษย์สร้างเครื่องปกปิดร่างกายจากสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เรื่อยมาจนถึงการผลิตเส้นใยสังเคราะห์ การออกแบบลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์บนสิ่งทอ รูปแบบการตัดเย็บ ตลอดจนวิธีการสวมใส่เครื่องนุ่งห่มตามความเชื่อและค่านิยมในแต่ละยุคสมัย หรือที่เรียกทับศัพท์ว่า แฟชั่น ถือเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของคน รวมถึงสะท้อนความแตกต่างทางวัฒนธรรม เป็นเสมือนมรดกทางความทรงจำ จึงถือเป็นศิลปะวัตถุอย่างหนึ่งที่ควรเก็บรักษา คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า แสงสว่างหรือรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เส้นใยเปราะบาง ซีด จาง หรือเกิดการกรอบ ดังนั้นไม่ควรตากผ้าในที่ที่มีแสงแดดจัด หรือวางไว้ใต้แสงฟลูออเรสเซนต์หรือแสงสปอตไลท์เป็นเวลานานค่ะ